สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น อี พี หนึ่ง นะครับ เป็นสูตรมาครบ สอง ตัวบนนะครับ N สาม และ N หก นะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับ ก็เดินมาแล้ว แปด งวดนะครับ งวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่ เก้า นะครับ ก็มาดูย้อนหลังตั้งแต่งวดแรกกันเลยนะครับ ก็ให้ใช้หลักสิบบนเลขสี่ หนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบน สอง ครั้งนะครับ สี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ได้หกนะครับ เมื่อได้หกมาแล้วให้บวกสี่แต้มนะครับ ได้ศูนย์ และศูนย์ให้บวกสองแต้มได้สอง หกศูนย์สอง จะเป็นตำแหน่งหลักสิบสองตัวบนนะครับ จากนั้นนะครับ เลขหกตรงนี้นะครับ ให้บวกห้าแต้มได้หนึ่ง และเลขศูนย์ก็บวกห้าแต้มได้ห้า และเลขสองก็บวกห้าแต้มได้เจ็ด และตัวเลขทั้งหมดหกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบ สามตัวหกศูนย์สอง หลักหน่วยหกตัวนะครับ หกศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก ศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ด สองตัวล่าง สองแปด สองตัวบน หกเจ็ด นะครับ เราก็จะได้หก ได้เจ็ด ก็จะเข้า หก เจ็ด สองตัวบนตรงๆนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบ หนึ่งครั้งนะครับ เป็นเลขหก บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบน สองครั้งเป็นเลขเจ็ด หก บวกเจ็ด ได้สิบสาม บวกเจ็ด ได้ยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ เมื่อได้เลขศูนย์แล้วบวกสี่แต้มได้สี่ และเลขสี่ให้บวกสองแต้มได้หก เลขศูนย์บวกห้าแต้มได้ห้า เลขสี่บวกห้าแต้มได้เก้า เลขหก บวกห้าแต้มได้หนึ่ง และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก สองตัวล่าง เก้าสี่ สองตัวบน ศูนย์หก เราก็จะได้ศูนย์ ได้หก งวดนี้ก็มีหลักร้อยด้วยนะครับ หลักร้อยจะใช้หกตำแหน่งเหมือนกันนะครับ งวดนี้จะได้หก ศู ศูนย์ หก ก็จะเข้าสามตัวบนนะครับ งวดนี้ไม่มีเลขแปดนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับก็ไม่มาทุกงวดนะครับบางงวดมาบางงวดไม่มานะครับ ชมงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบ เป็นเลขศูนย์นะครับหนึ่งครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับเป็นเลขหก ศูนย์บวกหกได้หกบวกหกได้สิบสอง ได้เลขสองนะครับ เลขสองมาแล้วบวกสี่แต้มได้หก แล้วหกให้บวกสองแต้มได้แปด เลขสองให้บวกห้าแต้มได้เจ็ด เลขหกบวกห้าแต้มได้หนึ่ง เลขแปดบวกห้าแต้มได้สาม และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกหกแปดศูนย์ หกหกสอง สองตัวล่างสามเจ็ด สองตัวบนหกสองนะครับ เราก็จะได้หก ได้สอง และงวดนี้ก็มีหลักร้อยมาด้วยนะครับเป็นเลขหก ก็จะได้หก หก สอง ก็จะเข้า หกหกสอง สามตัวบน ตรงๆนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขหก บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งเป็นเลขสอง หกบวกสองได้แปดบวกสองได้สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วให้บวกสี่แต้มได้สี่ และสี่ให้บวกอีกสองแต้มได้หก จากนั้นเลขศูนย์บวกห้าแต้มได้ห้า เลขสี่บวกห้าแต้มได้เก้า เลขหก บวกห้าแต้มได้หนึ่ง และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกเจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า สองตัวล่างห้าเก้า สองตัวบนหกห้านะครับ เราก็จะได้หก ได้ห้า และหลักร้อยงวดนี้ก็เป็นเลขหก ก็จะได้ชุด หก หก ห้านะครับก็ถูกสามตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขหก บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งเป็นเลขห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก ได้เลขหกนะครับ เมื่อได้หกมาแล้วบวกสี่แต้มได้ศูนย์ และศูนย์ให้บวกสองแต้มได้สอง และเลขหกตัวนี้ให้บวกห้าแต้มนะครับได้หนึ่ง และเลขศูนย์ก็บวกห้าแต้มได้ห้า เลขสองบวกห้าแต้มได้เจ็ด และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก สี่แปดสอง เก้าหกสอง สองตัวล่างศูนย์ศูนย์ สองตัวบนหกสอง เราก็จะได้หก ได้สอง งวดนี้ก็จะเข้าหกสอง สองตัวบน ตรงๆนะครับ สำหรับเลขเก้า ในหลักร้อย งวดนี้ไม่มานะครับก็จะได้แค่สองตัวบนนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบเป็นเลขหกนะครับ หนึ่งครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งเป็นเลขสอง หกบวกสองได้แปดบวกสองได้สิบได้เลขศูนย์นะครับ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วให้บวกสี่แต้มได้สี่ เลขสี่ให้บวกอีกสองแต้มได้หก และเลขศูนย์บวกห้าแต้มได้ห้า เลขสี่บวกห้าแต้มได้เก้า และเลขหกก็บวกห้าแต้มได้หนึ่ง และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ สองตัวล่างสาม สอง สองตัวบนสี่ สี่ เราก็จะได้เลขสี่ตรงนี้นะครับก็จะเบิ้ลสี่ สี่นะครับงวดนี้ เบิ้ลสี่ สี่ และมีเลขศูนย์หลักร้อยมาด้วยนะครับ ก็จะได้ศูนย์ สี่ สี่ตรงๆนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบเป็นเลขสี่นะครับหนึ่งครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับเป็นเลขสี่ สี่บวกสี่ได้แปดบวกสี่ได้สิบสองได้เลขสองนะครับ เมื่อได้สองมาแล้วบวกสี่แต้มได้หก และหกให้บวกอีกสองแต้มได้แปด และเลขสองตรงนี้บวกห้าแต้มได้เจ็ด เลขหกบวกห้าแต้มได้หนึ่ง เลขแปดบวกห้าแต้มได้สาม และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่ง สองตัวล่างสามแปด สองตัวบนสองหนึ่งนะครับเราจะได้สอง ได้หนึ่ง ก็จะได้สองตัวบนสองหนึ่ง และหลักร้อยก็เป็นเลขสองงวดนี้ก็ หลักร้อยก็มาสอง ก็จะได้ชุดสามตัวบนตรงๆนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบเป็นเลขสองหนึ่งครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับเป็นเลขหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ เมื่อได้สี่มาแล้วให้บวกสี่แต้มได้แปด และแปดให้บวกอีกสองแต้มได้ศูนย์ จากนั้นเลขสี่ตรงนี้บวกห้าแต้มได้เก้า เลขแปดบวกห้าแต้มได้สาม เลขศูนย์บวกห้าแต้มได้ห้า และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกหกหกเก้าแปดสี่สาม สองตัวล่าง หกหนึ่ง สองตัวบนสี่สาม เราจะได้เลขสี่และเลขสาม ก็จะเข้าสี่ สาม สองตัวบน และหลักร้อยก็จะเป็นเลขแปดก็มาแปด ก็จะได้แปดสี่สาม สามตัวบนตรงๆนะครับ อยู่งวดต่อไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสี่ บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนสองครั้งเป็นเลขสาม สี่บวกสามได้เจ็ดบวกสามได้สิบ ได้เลขศูนย์ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วให้บวกสี่แต้มได้สี่ และเลขสี่ให้บวกอีกสองแต้มได้หก จากนั้นเลขศูนย์ให้บวกห้าแต้มได้ห้า และเลขสี่ให้บวกอีกห้าแต้มได้เก้า และเลขหกบวกห้าแต้ม ได้หนึ่ง ก็จะได้หลักร้อย หลักร้อยก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก และเก้านะครับ ส่วนหลักสิบ หลักสิบจะมีศูนย์ สี่ หกนะครับ ศูนย์ สี่ หก และหลักหน่วย หลักหน่วยก็จะมี หกตัวนะครับเหมือนกับหลักร้อยนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก และเก้านะครับ ก็จะมาจับคู่ชุดสองตัวนะครับก็จะได้สิบแปดชุดนะครับ ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ หก แล้วก็ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ จากนั้นเลขสี่ ก็จะได้สี่ ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่หก แล้วก็สี่ห้า แล้วก็สี่เก้า แล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็สี่สี่นะครับ จากนั้นเลขหกนะครับก็จะได้หกศูนย์ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า แล้วก็หกเก้า แล้วก็หกหนึ่ง แล้วก็หกหกนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด ชุดนะครับประจำงวดวันที่สิบ หกนะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับ ภายในสิบแปดชุดนี้นะครับ แอดจะให้เน้นที่เลข ศูนย์หก นะครับ แล้วก็ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้เน้นเน้นนะครับสามชุดนี้นะครับ หลักสิบให้เน้นที่เลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยเน้นที่เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขหกนะครับ ส่วนหลักร้อย เน้นที่เลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้าเลขหกนะครับ เลขเก้า เว้นเลขหนึ่งไว้นะครับ ก็จะได้ชุดสองตัวบน ศูนย์หก ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง สามชุดนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอเคนะครับสำหรับสูตรนี้ จะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ็น สาม และ เอ็น หก นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ